สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกคนนะคะเป็นไงกันบ้างนะคะอาทิตย์นี้เห็นไหมคะฝนฟ้าตกนะคะพวกเราก็ดูแลสุขภาพกันด้วยสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนกันเรื่องของกระบวนการทางวิทยาศาสตร์เป็นไงจำได้ไหมว่ามีกี่กระบวนการวิทยาศาสตร์มีกี่ขั้นตอนคะ5ขั้นตอนมีอะไรบ้าง ตั้งคำถาม2ตั้งสมมติฐาน3รวบรวมข้อมูล4วิเคราะห์ข้อมูลสุดท้าย สรุปผลเห็นไหมคะมี5ขั้นตอนพวกเราจำได้ใช่ไหมคะต่อไปในเรื่องของวันนี้เราจะเรียนเรื่องของโครงงานมาดูซิว่าเราจะเรียนรู้เรื่องโครงงานและทำโครงงานอย่างไรดูคลิปกันก่อนนะคะ
สวัสดีคณะศึกษา วันนี้เราจะมาเรียนรู้ เรื่องโครงงานวิทยาศาสตร์ ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ เคยสงสัยไหมว่า ทำไมต้นไม้ต้นหนึ่งโตเร็วกว่าต้นอื่น ทำไมฟ้าผ่าตอนฝนตก หรือสบู่จากน้ำมันใช้แล้วทำเองได้จริงหรือเปล่า โครงงานวิทยาศาสตร์ คือ การใช้ความสงสัยของเรา มาคิด วิเคราะห์ ทดลอง และหาคำตอบด้วยตัวเอง
เริ่มจากตั้งคำถาม ต่อด้วย สมมติฐาน หรือคาดเดาคำตอบ จากนั้นวางแผน ทดลอง
และสุดท้ายก็คือ วิเคราะห์ผลและสรุป
โครงงานเหล่านี้เกิดจากคำถามง่ายๆใกล้ตัว แต่ทรงพลังมาก
แล้วคุณล่ะ คุณเคยสงสัยอะไรบ้างไหม ของใช้เหลือๆในบ้าน จะกลายเป็นสิ่งประดิษฐ์วิทยาศาสตร์ได้หรือเปล่า คุณเองเคยคิดจะทดลองอะไรด้วยตัวเองบ้างไหม ถ้าทดลองแล้วไม่สำเร็จ คุณจะทำยังไง โครงงานวิทยาศาสตร์ไม่ใช่แค่เรื่องในห้องแลบ แต่มันคือการลงมือทำ และเรียนรู้จากโลกจริง
เป็นไงกันบ้างคะ เคยสงสัยกันไหมว่าเวลาเราปลูกต้นไม้ต้นถั่วต้นหนึ่งทำไมแต่ละต้นไม่เท่ากัน นะคะมีเคยสงสัยบ้าง แล้วก็สบู่ ถ้าเราใช้สบู่ที่บ้านน่ะเป็นยังไงคะสามารถ ทำด้วยน้ำมันได้ไหมสบู่ที่เราใช้นะคะนั้น นักศึกษาเคยมีสงสัยอะไรเกี่ยวกับรอบตัวเราบ้างไหมคะเคยไหมคะ นักศึกษาเคยสงสัยนะคะรอบตัวเราเป็นยังไงแล้วความสงสัย มันจะ นำมาทำโครงงานได้หรือไม่ เคยสงสัยกันไหมเคยสงสัยกันนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ทีนี้วันนี้เราจะเรียนเรื่องของโครงงานวิทยาศาสตร์นะคะวัตถุประสงค์จุดประสงค์ของเราวันนี้คือในเรื่องของเราจะได้มีความรู้ความเข้าใจนะคะเกี่ยวกับเรื่องการทำโครงงานนะคะเรื่องของการวางแผนการอธิบายวิธีการนำเสนอโครงงานนะคะแล้วก็แยกประเภทของโครงงานได้สุดท้ายทำให้พวกเรามีจิตสำนึกนะคะมีความรู้เกี่ยวกับโครงงานนำไปใช้ในชีวิตจริงได้ต่อไปเรามาทำแบบทดสอบก่อนเรียนกันนะคะครูส่งลิงก์ไว้ให้พวกเราแล้วยกโทรศัพท์ขึ้นมาค่ะลิงก์แบบทดสอบก่อนเรียนพวกเราทำเลยค่ะทำเลยนะคะครูให้เวลา แป๊บเดียวเท่านั้นแหละลองดูสิว่าก่อนเรียนเรามีความรู้มากน้อยแค่ไหน ให้เวลา แป๊บเดียว หมดเวลาเดี๋ยวเราแบ่งกลุ่มกันเลยเดี๋ยวเรามาเข้ากันสู่ในเรื่องของการเรียนรู้ของงานวิทยาศาสตร์แบ่งกลุ่มกันเลยนะคะท่านด้านหน้า หันไปหาเพื่อนด้านหลังนะคะตัวนี้กลุ่มที่หนึ่งกลุ่มที่สองหันไปหาเพื่อนนะคะ ด้วยความรวดเร็วหันไปหาเพื่อนเป็นกลุ่มที่สองนะคะแล้วกลุ่มสุดท้ายสองคน พร้อมกับบาส มาอยู่กับเพื่อน มาอยู่กับเพื่อนเลย เป็นกลุ่มที่สามนะคะเดี๋ยวครูจะมีไปฝึกกิจกรรมนะคะแบบฝึกกิจกรรมให้พวกเราทำนะคะจะเป็นในเรื่องของ การศึกษานะคะแบ่งกลุ่มทำกิจกรรมนะคะ เดี๋ยวพวกเราดูคำถามที่ครูให้นะคะ ให้พวกเรานะคะ เขียนในรูปของ แผนผังความคิดหรือ mind map แบบนี้นะคะครูจะแจกให้แต่ละกลุ่มนะคะแล้วก็ให้วิเคราะห์สรุปเนื้อหานะคะตามหัวข้อที่ครูให้บนกระดานเห็นไหมคะบนจอเห็นไหมคะให้แต่ละกลุ่ม เขียนลงไปในรูปแบบของ mind map นะคะอย่างที่เราเคยเรียนไปแล้วในครั้งเรื่องของ mind map นะคะ ให้เราเขียนลงไปนะคะตั้งชื่อกลุ่มด้วยนะคะแต่ละกลุ่มตั้งชื่อกลุ่มด้วยว่ากลุ่มตัวเองชื่ออะไร แล้วคุณครูมีใบความรู้ให้พวกเราสืบค้นหาความรู้จากใบความรู้ที่ครูขึ้นไปให้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าความรู้ ใบความรู้ในนี้เป็นยังไงบ้างขึ้นมา สแกนเลยค่ะมาสแกนเลยค่ะ ลุกขึ้นมาสแกนเลยค่ะ มาดูซิว่า ใบความรู้ตรงนี้มีอะไรบ้างแต่ละกลุ่มลงมาเลย สแกนเสร็จไปเลยค่ะไปดูเลยว่า ใบความรู้ที่ครูให้ เป็นไงบ้างคำถามก็คือความหมายของโครงงานประเภทของโครงงานการวางแผนทำโครงงานแล้วก็ประโยชน์ของโครงงาน ทำเลยค่ะลงมือทำเลย สแกนแล้วก็ไปบอกเพื่อนนะคะตั้งชื่อกลุ่มด้วยนะคะตั้งชื่อกลุ่มให้เรียบร้อย พวกเราทำเลยครูให้เวลาลงมือทำเลยนะคะ แบ่งหน้าที่กันด้วยคนไหนเขียนคนไหนหาข้อมูลนะคะ ดูข้อ